เอ่อ เอฟ ซี ของโอเล่นะครับวันนี้มาบ้านพี่ชายใหญ่ พี่สายันนะครับ ก็งานงานอะไรร้อยวันนะพี่เนาะ
ครับมามาทำบุญร้อยวันให้น้องทิว
ใช่ปะ ครับทำบุญร้อยวันให้กับน้องทิวนะฮะวันนี้ถ้าเราเรามาทันไหมเนี่ยจะทันงาน
มาไม่ทัน
มาไม่ทันงาน
เดี๋ยวไปถามอาจารย์ดีกว่าว่ายังไงไม่สวดเลย
ครับมาไม่ทันงาน เดี๋ยวไปดูพี่ชายใหญ่ครับตอนนี้กำลังกำลังยุ่งยุ่งอยู่
นี่ครับก่อนเข้างานวัดแอลกอฮอล์ด้วย
อ๋อได้ครับ
โอเค
อุณหภูมิผมปกตินะ
โอเค โอเค
สามสิบแปดจุดห้า
อ่า
อ่ะครับพี่เดี๋ยวไปดูพี่ชายใหญ่ฮะพี่สายันนะครับ ไหนว่าเดินไปไหน เห็นเห็นแวบๆอ้าวพี่
อาจารย์
พี่ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ครับ
เป็นไง
นึกว่าโอเล่คิงจะไม่มาแล้วนะเนี่ย
ผมไม่มาได้ไง พี่ชายใหญ่โหรักมากเลยคนเนี้ย
ลูกพี่งานเยอะได้ไม่มาครับได้
ครับไม่ได้มา
พี่ไม่ได้มาครับก็เลย
ให้โอเล่มาดูแลแทนครับ
ก็ส่งมือขวากับมือซ้ายมานี่ไงก็พอแล้วโถ
ครับผม แค่นี้ก็ขอบคุณลูกพี่แล้วครับ
อ๋อ
ครับ
เป็นไงพี่วันนี้คน
ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ตลอดครับ
ครับ
คนเยอะไหม
ก็เยอะอยู่ครับทั้ง
อ่ะพี่
คนเยอะอยู่
วันสามวันครับ
ผมมาทันสวดไหมเนี่ย
ไม่ทันครับ
เอ้า เป็นยังไง
เฮ้ยเรามาไม่ทัน
ปกติเขาก็สวดหกโมงทุ่มไม่ใช่เหรอ
ไม่เหมือนบ้านเราอะพี่เนาะ
ตั้งแต่สี่โมงเย็นนู่นครับ
เอ้าแถวนี้สวดสี่โมงเย็นใช่ไหม
ไม่เหมือน
ครับผม
อืม
โอ้โหสวดตอนเย็น
คือนิมนต์พระมากี่โมง คือเริ่มสวดตั้งแต่สี่โมงเย็น
เริ่มสวดสี่โมงเย็นก็ไปนิมนต์มาสามโมงครับ
อ๋อ ก็คือว่าพระมาทานข้าวเย็นที่บ้านหรือไงอุ้ยไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
มาสวด
<laughs> มาสวดเนี่ย
พรุ่งนี้ก็จะไปซักอนิจจาที่ธาตุน้องครับ
อ่า
แล้วก็จะกลับเข้ามาแล้วก็จะมาใส่บาตร
อ๋อ
ใส่บาตร
อือฮึ
ที่บ้านครับ
ครับ
อ๋อเหลือพรุ่งนี้วันหนึ่งตอนเช้า
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับ
ผมคงผมคงเราไม่ได้อยู่
พอใส่บาตรเสร็จก็ต้องเก็บของเก็บเต็นท์เก็บอะไรครับ คืนอบตเขาครับ
อืม
อ่า
แล้วเหนื่อยเหนื่อยพี่คนเดียว
ทั้งวันนะพรุ่งนี้
แล้วใครช่วยอ่ะ
ก็มีเพื่อนครับเพื่อนรัก
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดู
ไปญาติพา
เดี๋ยวค่อยไปดูอ้าวแล้ว แล้วแม่น้องทิวได้มาไหม
ก็มาครับ
อ๋อมาใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ไหนแม่
กองบุญกับโอเล่ครับ ที่พี่บูลเขาจัดให้ไม่ครบเลยครับ
อ๋อ ครับ
ต้องมาเอาสีใหม่ครับเยอะแยะเลยครับ
ครบไหม
ครึ่งต่อครึ่งเลยครับ
อ๋อ
โอ้เดี๋ยวดูบรรยากาศ
ครึ่งต่อครึ่งเลยเหรอพี่อ่าเดี๋ยวผมเข้าไปดูหน่อย ซื้อเพิ่มเติมมาใช่ไหมพี่
นี่น้องเขยครับ
เข้าไปดูบรรยากาศ
อ๋อ
นี่น้องเขยผมครับ
อ๋อ นี่น้องเขยพี่ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใส่ไฟอยู่วะนี่
สวัสดีครับ
ใส่ไฟอยู่วะนี่
ไปไปไป
อ่าพี่เดี๋ยวผมเข้าไปดูหน่อย
ไหนครับอาจารย์พาชมหน่อย
นะครับ อันนี้คือที่พี่โอ้ยเฮ้ยพี่เยอะอยู่เพราะที่เราซื้อมาวันที่เรามา
ก็ก็รู้อยู่ตอนโอเล่ถ่ายอยู่บนรถนะครับ ก็เห็นอยู่
อ๋อ
มันขาดเยอะแยะเลย
อ๋อ
อันนี้อะไรครับอาจารย์นี่อะไรเนี่ย
ครับ กองบุญครับกองบุญครับ
กองบุญเหรอ
ครับ
อันอันนี้คือพี่ครบเลยใช่ป่ะ
ครบเลยครับ
คือคือนี่คือถูกต้องตามประเพณีเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ครับผมครบหมดเลยหม้อดินหม้อตะเกียง
หม้อดิน
อ๋อครับผม
ต้นโพเงินโพทองมีหมดครับ
ครับ อ๋อครับผม
แล้วก็คาราบัต
กองบุญเหรอครับ อ๋อ
อ๋อนี่คือ คือกองบุญอันนี้คือรูปของน้องทิวใช่ไหม
ครับผม
กองบุญมีอะไรบ้าง
อ๋อ
อ๋อ ที่ทำให้น้องทิว
เนี่ยพี่กองบุญ
เนี่ยกองบุญเนาะ
ครับ
อ๋อ มีก็เหมือนว่าเราทำบุญให้เขาคือ
ครับ
มันก็เหมือนสิ่งของที่เขาต้องเอาไปใช้
อ๋อ
มีเสื้อผ้า
มี
ก็ได้
ครับเสื้อผ้าหมดครับ
ผ้าห่ม เสื้อผ้า
อือฮึ
มี
อันนี้ก็คือเหมือน
ตาลปัตร
ไปใช้ในภพภูมิที่
ก็มี
อ่าใช่ครับ
เออ
ของที่น้องชอบ
ของเล่นด้วย
โอ้ย
มากครับ
อุ้ย
โอ้
ยัง
โหยิงโกโต้ด้วยนะอ๋อ
ก็ซื้อให้น้องครับ
คือ คืออันเนี้ยคือครบหมดเลยใช่ไหมพี่
ก็มี
แล้วพวกแล้วพวกเนี้ยคืออะไรมั่งที่เราจะต้องเอาไปถวายที่วัดที่พระ
ตรงนี้ไม่ได้ไปถวายครับคือก็ต้องไป ซักอนิจจา ที่
อืม
ธาตุน้องครับ
ถ้าน้องเอาเอาให้น้องไหม
อ๋อ
มีเครื่องซักอนิจจาครับพอซักอนิจจาเสร็จก็
อ่าฮะ
จะมาตักบาตรแล้วก็กองบุญก็ต้องเอาไป
ครับ
ให้ ยาครูที่
พระครู
ให้พระครู
พระครูที่หดที่หดครับ
อ๋อพระครู อ๋อ
หดหดท่านก็ต้องเอาไปที่วัดท่านครับ
อ๋อคืออย่างนี้แต่มันมันไม่เหมือนบ้านเรานะพี่เนาะ
ไม่เหมือนว่าเรา
ไม่เหมือนบ้านเราจริง
ถ้าถ้าหดถ้าหด
อืม
องค์ไหนที่อยู่วัดไหนก็เอาไปวัดนั้นครับ
เออ
อืม
ก็เอา หดยาครูอาจารย์หลวงครับ
อ่าฮะ
ท่านก็อยู่วัดบ้านปะพุงน้อยครับแต่ตำบลเดียวกันครับ
อ๋อโอเคโอเคก็คือว่าอันนี้คือครบเลย
ต้อง ครับก็ต้องเอาไปที่วัดบ้านปะพุงน้อยครับหมู่แปดครับ
อ่า
อือฮึอือฮึ
ครับ
ก็คือเอาโอเค แล้วบ้านหลังนี้คือสรุปแล้ว ไม่มีใครอยู่
ไม่มีครับ
จะอยากเข้ามาอยู่ยัง
เออพี่จะย้ายเข้ามาอยู่ไหม จริงๆพี่พี่ปลูกพี่ปลูกแล้วเนี่ยถ้าอะไรที่มันเสร็จแล้วเนี่ยนะคือทำให้น้องแล้วเนี่ยชีวิตพี่ก็ดีขึ้นมาพี่ก็น่าจะย้ายเข้ามา
ก็ครบหมดครับมี
ขึ้นมา
อยู่ใช่ไหม
มีต้นเงินต้นอะไร
ย้ายเข้ามาอยู่
เออ
ต้นเงินต้นอะไรก็ใส่
โพเงินโพทองเรียกต้นเงินต้นทอง
โพเงินโพทองครับ
ครับผมโพเงินโพทอง
ก็มี ข้าวห่อข้าวแล้วก็ปิ่นโต
สิงโต
อ่า
แล้วก็หม้อ
ครับ
หม้อเต้ากาอะไร
ครับ
ก็มาใหม่หมดเลยครับคือ
เราทำ เราทำให้เขาก็ครับก็อยากให้ชีวิตพี่ก็ดีขึ้นขึ้นแล้วกันนะเพราะว่าบุญที่พี่ทำกุศลที่พี่สร้างเนี่ย
ครับ ผม สิ่งที่ได้ทำให้น้องนี่ก็ก็เป็นตังที่ เอฟ ซี ตังที่ผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านใจบุญเมตตาทั้งนั้นครับที่ผมได้ทำให้น้องครับ
อ่า อ๋อ ครับก็คือ เอฟซี
ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ใจบุญช่วยเหลือมาตลอดก็บุญคุณลูกพี่นั่นแหละครับสายทานบุญลูกพี่ที่ทำให้น้องคิวได้
เอ่อ ขอบ
ทำให้น้องได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์ครับ
อ๋อครับโอเคครับ
ครับ
ให้น้องไปสู่ภพภูมิที่สูงๆนะนะครับก็ครับก็วันนี้เรามาเที่ยวที่บ้านพี่สายันก็
ก็อยากให้เขา ไปพบที่มีพ่อมีแม่ครบครับ
อืมเอานะครับคนเราเขาสร้างบุญมาน้อยอยู่กับเราน้อยนะพี่เนาะ หมดบุญเขาแล้วนะครับเขามากับเราแค่แป๊บเดียวก็ชีวิตพี่ที่ทำให้น้องทิววันเนี้ย
ก็ถ่ายเอารูปน้องมาถ่ายหมดข้าง
ทำดีนะครับเต็มที่แล้ว
ทำเต็มที่แล้ว
หลังก็มีครับ
เออเต็มที่แล้วนะก็ชีวิตพี่ก็อาจจะดีขึ้นมาเรื่อยๆนะ
ครับผม
ครับ
ครับก็ขอให้ชีวิตพี่มีจะประสบแต่ความสุขความเจริญแล้วกันนะฮะในหน้าที่การงานนะฮะ
ไอ้เสื้อผ้าพวกนี้ก็ต้องเอาไปให้เขา
เสื้อผ้า
อืม
คืออะไรของน้องที่อยู่ที่บ้านก็มีอยู่เต็มตู้สองตู้ครับผมมีโอกาสผมก็จะเอาไปให้
อ๋อ
น้องๆที่
บริจาคได้พี่
ประเทศลาวครับ
ใช่ใช่บริจาคได้ใช่ไหมพี่เล่
เพราะว่า
ดีครับบริจาคได้
มีโอกาสลงประเทศลาวเพราะว่า
ครับได้บุญได้บุญได้กุศลพี่นั่นน่ะเรา
น้องพี่น้องที่ประเทศลาวเขาไม่มีค่อยมีเสื้อผ้าใส่
อืม มันช่วงหนาว
คือญาติผมอยู่ฝั่งลาวเขาก็บอกมาว่าถ้าถ้ามีเสื้อผ้าเก่าๆก็ไปให้เขาครับ
ครับ ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน
ป่าไปดูบรรยากาศไหมดูแขก
ไปดูบรรยากาศข้างนอกกันฮะอันนี้
คุยแขกหน่อย
เรามาไม่ทันแล้วพี่นะทำไมเรามาไม่ทัน
ไหนแล้วแม่ต้องทิวจาก
อ่ะเดี๋ยวขอสำดูหนุนแม่น้องทิวหน่อย อ๋อคนไหนครับพี่ คนไหนครับอ๋อคนนี้นะฮะ คนนี้พี่
คนไหน
อ้าวสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีโอ
ะ
ครับคุณแม่น้องทิวใช่ไหมครับ
้ แม่น้องทิว
ค่ะแม่น้องทิวค่ะ
วันนี้มาร่วมงาน
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง ก็มา
ยุ่งเหนื่อยไหม
อ่าให้พี่เคดำถามหน่อย
ก็ยุ่งยุ่งอยู่ค่ะ
นะ
จ้ะ
ยุ่งอยู่นะฮะแล้วแล้ว พรุ่งนี้ก็อยู่อีกวันหนึ่ง
จ้ะ
ก็คงจะเสร็จสักประมาณกี่โมงดีพรุ่งนี้
แล้วแม่บอกไหม
ครับ
ประมาณ
เดี๋ยวไปถาม
สามโมงกว่า
แม่แม่
สามโมงเช้าใช่ไหม
อ่ะ
สามสามโมงเช้าหรือสามโมงเย็น
สามโมงเช้าค่ะ
อ๋อประมาณสามโมงเช้าก็จะเสร็จพิธีทุกอย่างก็คือเก็บข้าวเก็บของ
ค่ะ
ก็คืนวัดคืนอบตเข้าไป
ค่ะ
อ๋อครับ ก็คือว่า ก็คือไม่เจอผมไม่รู้จักนะผมไม่รู้จักผมเพิ่งเจอพี่นี่แหละ
งั้นเข้าไป
ก็โอเค
ร่วมด้วยหน่อยเป็นไง
นะอันนี้พี่ชายใหญ่ผมรักมากเลยคนเนี้ย
จ้ะ
ในชีวิตผมผมผมมาไกลนะ
รู้แล้วดูดูกดไลค์ให้ทุก
ก็น้องเนี่ย
ผม
คลิปนั่นแหละ
ให้กำลังใจตลอดครับก็มี
ผมมาไกลผมมาจากสุพรรณนะผมมาเจอคนแบบว่าที่เนี่ยคืออย่างพี่โอเล่ที่เป็นตากล้องนะคือเป็นกับผมดีมากเป็นคือการเป็นอยู่เนี่ยพวกเราเนี่ยอยู่กันแบบรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องเพราะพวกผมกินข้าวหม้อเดียวกันนะรักมากอันนี้
คือผมอยู่นี่ก็มี
อันนี้เป็นพ่อพ่อบ้านใหญ่เลย
น้องชาย แล้วก็โอเล่ให้กำลังใจผมตลอดครับ
แต่ถ้าภาษาข้างในที่ผมอยู่เรียกว่าพ่อบ้านใหญ่เนี่ย
ครับผม
อ่านี่ลูกบ้านนี่ซามูหรืออะไรเงี้ยว่าไปนะ อ่ะ ครับเรามาไม่ทัน
ครับ
ไม่ทันพระนะครับก็ไม่เป็นไรครับเอาไว้ แล้วก็เอาใจช่วยพี่เขาเนาะ
ครับ
นะพี่สาวอาจจะคุยไม่ค่อยเก่ง
ครับ
นะ
ค่ะ
ก็ติดตามผมมาตลอดนะติดตามผมแล้วก็ติดตามในช่องของโอเล่มี
เดี๋ยวไม่เก่ง
นี่แม่ผมครับ
สอง
อ๋อสวัสดีคุณแม่ครับคุณแม่ยันเนาะ
อ๋อคุณแม่สวัสดีครับ สวัสดีจ้าโอ้โห
แม่ยันครับ
แม่ผมแต่แก
นี่ยังสวยอยู่เลยเนี่ย
แต่แกหูตึงครับ
อ๋อ
ฟังต้องใช้ภาษาใบ้อย่างเดียวครับ
อ๋อ
อ๋อโอเค
แม่ยันคือยายผม
แม่ผมเอง
เป็นแม่เป็นคุณแม่เลย
ยายไม่คือยายน้องทิว
ยายน้องทิวครับ
อ่าครับ
คุณแม่คุณแม่ครับ
ย่าทิวดิ
เป็นย่าเป็นย่า
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมงานนี่เหนื่อยไหม
บ่ฮู้
บอเหนื่อยบอเหนื่อยบอเจ้าเหนื่อยบอนี่เหนื่อยบอเหนื่อยอยู่เนาะ
เมื่อย
งเมื่อยแห้ง
ย่างไปก็ใช่
บอ
มีแขกมาหลายบ่
คนหลายอยู่ครับคน
นะ
คนหลายอยู่บ่คนมาหลายอยู่บ่ครับ
หลายอยู่
โอ้หลายเติบอยู่เนาะ
เขาก็มาช่วยหมดบ้านครับ
อ่า
หลายเติบอยู่
ผมไม่ ผมไม่ได้ไปบอกไปเล่าเขาก็มาครับ
ครับ นั่นแหละครับเขามาด้วยใจมากองบุญใช่ฮะ
เขามาด้วยใจทั้งหมู่บ้านเลยครับ
นะพี่นะ ครับงานพวกนี้จริงๆเราไม่จำเป็นต้องบอกนะเพราะว่าถ้าเกิดเขารู้เนี่ยเขาก็จะมาเอาใจเอาบุญกันใช่ไหม
คือเราไม่ได้บอกเขาก็มาหมดครับ
ใช่ ครับ อ่ะโอเค ก็วันนี้ผมมาไม่ทันนะพี่นะผมก็เอาใจช่วยแล้วกันก็อยากให้น้องทิวนะฮะ
ครับ
ไปสู่ภพภูมิที่สูงนะฮะบุญเขาทำมาน้อยนะพี่นะพี่ไม่ต้องเสียใจอะไรที่มันมันมันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปให้เขาไปไปสู่สุคติภพภูมิที่สูงเกิดชาติหน้าชั้นใดถ้ามีบุญจริงกลับมาเป็นลูกพี่ลูกพี่นะพี่นะ ให้เขามีร่างกายที่สมบูรณ์สมประกอบอะไรอย่างนี้นะพี่นะน้องก็ไม่มีอะไรจะให้ก็จากนอกจากใจผมก็โอเล่ที่มาเพราะลูกพี่บอกว่าเขาติดธุระภารกิจเยอะลูกพี่จอนนี่ลูกพี่จอนนี่ผมฮะเขาบอกให้ผมกับโอเล่มาบอกอ่าเดี๋ยวมึงไปกันสองคนแล้วกันนะ ก็ฝากบอกพี่แล้วกันฝากบอก เอฟ ซี ด้วยครับที่เป็นแฟน เอฟ ซี ของผมสายยานแล้วก็โอเล่ก็โต้งขาล็อกที่อยู่ที่นู่นไม่ได้มาน้องโต้ง
น้องโต้งไม่ได้มาครับ
ติดเต่า
อยากมาอยู่ลูกพี่ให้
อยากมาร้อง
แต่
ดังไฟ
ร้องตาม
แต่น้องโต้งยังไม่เคยเจอบ้านผมครับ
ร้อง อ๋อเขาอยากมาอยู่พี่
อยากมาแต่ว่าลูกพี่ให้ดับไฟ
ที่มาบ้านผมที่เออ มาแต่สายอีกมาบ้านผมก็มีภูกับม่อนแค่นั้นนะครับ
เตาอบ
อืม
ที่มาครับ
ปลูกมันมาแล้วเนาะ
ภูม่อนมาครับ
ไม่พี่ พี่เดี๋ยวเดี๋ยวกระซิบหน่อยบ้านหลังนี้ถ้าพี่ไม่อยู่ผมเอาเด็กมานอนได้ป่ะ
ได้ได้
<laughs> อ่ะพูดเล่นนะจริงๆก็โสดครับ
ยืมบ้านนอนสี่คนได้ไหม
อ๋อโสดอยู่โสดฮะสี่สิบสี่แล้วยังไม่มีคนเลยที่เข้ามา ทำให้เราแบบรู้สึกดีเลย
ผมก็คงจะผมคงจะเหมือนกันนะครับคงจะอยู่อย่างนี้จนตายแล้วมั้งจะไม่มีแฟนหรอกพี่
เฮ้ยพี่จริงอ่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องไปไปหน่อยแล้ว
ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี หาแฟนให้ผมหน่อยครับ
อ่า โอเคโอเค
แต่เก่าอยู่ข้างหลังป่ะ
อ่ะโอเค
แฟนเก่า
พี่อ่ะแอค
อ่า
แฟนเก่าเขาก็มีแฟนใหม่แล้ว
โอเคเขาก็เอาครับ
อ๋อ โอเคงั้นพา
ไอ้ปัญหาตอนนี้ครอบครัวเขานะเขาก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็แยกกันอยู่ฮะโอเค
พยานพาชม บรรยากาศหน่อยป่ะแป๊บนึง
นี่
อ่ะ
คลิปละ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูทางนู้นด้านนู้นอ่ะครับโอเคครับขอบคุณมากพี่
อ่ะ
อะไรแก
อ๋อนี่พี่ครับสวัสดี
เป็นอะไรเป็นยังของเขา
อ่านี่เป็นช่างไฟ
นี่เป็นช่าง
เขาก็
ช่างช่าง
เอาเครื่องเสียงเครื่องอะไรมาช่วยงาน
เครื่องเสียงเนาะ
อ๋อมาช่วยกันนะพี่เนาะ
ช่วยงานของที
อ่า
โอเคครับนี่นะครับ
พาไปดูบรรยากาศ
บุญบุญบุญทานที่ท่านได้ทำได้สร้างนะฮะผลบุญที่พี่ทำ นะมันก็มันก็เป็นบุญอ่ะพี่เป็นบุญครับผม
อันนี้ก็
อ๋ออันนี้เพื่อนๆใช่ไหมพี่ อ่าสวัสดีครับพี่สวัสดี อันนี้เพื่อนๆพี่ๆ
ลูกชายคนโตครับ
ไหนคนไหน
มากันนี่ลูกชายคนโต
ลูกชายคนโตอ๋อลูกชาย
อ๋อคนโตอ่าครับผม
นี่ครับลูกชายนายันครับ
อ๋อ คนโต
สวัสดีครับ
อันไหนอันไหนที่ว่าเพื่อนสนิทอ่ะ
ไหนเพื่อนนายันไหนเพื่อนนายัน
พี่เหมือนพี่น้องกันเลยเพื่อนเนื้อเนี่ยพี่น้องกันหรือเปล่า
อันนี้เพื่อนนายันครับ
นี่เพื่อนครับ
อ๋อ อ๋อเพื่อนกันเลย
รักกันมา
เพื่อนนา
ครับผม
ตั้งแต่
ยันเหรอครับ
โอ้คู่แฝดเลยเนี่ย
ก็ก็มี
ถามเพื่อนหน่อยเป็นไงครับเพื่อน
อ่า
ถาม
ครับ
ก็มีเพื่อนนะที่
คุณลุง เพื่อนนายัน
เพื่อนแกมีรถกระบะไงก็
อ๋อ
ช่วยวิ่งงานให้ตลอดครับ
อืม
อ๋ อ
ไปไหนมาไหนก็เพื่อนทำ
โอเคก็สินน้ำใจค่าน้ำมันน้ำมันเราก็ให้เขานอกเลยนะ
หมดเลย
ช่วยกันครับ
โอเคเอางานงานบุญเพื่อน
ก็
เพื่อนรักเพื่อนซีกัน
ฝูง
ครับผมก็อยู่กันมานานนะครับ
นี่นะครับ
ครับ
ชีวิตคนเรามันต้องมีเพื่อนมีพวก
ครับผม
คนเดียวมันทำอะไรไม่ได้นะ นี่แหละครับเพื่อนรักเพื่อนแท้นะฮะไปไหน
ครับผมก็มีคนเดียวเลยครับที่รักกันในหมู่บ้านครับ
โอเคโอเค คงจะอยู่กันนานเพราะหูยาวเท่าๆกันนะพี่ หูยาวเท่าๆกันเนี่ยอยู่กันนาน
ผมตีผมพอๆกัน
เออ
หูยาวนี่ยืนใช่ไหมครับ
อายุยืนอายุยืนพระพุทธเจ้าพี่หูยาวอายุอายุยืนใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ครับ
ภาษาบ้านๆผมอ้าวโอเคงั้นไม่มีอะไรมาก
นี่ นี่น้องเขย
ข้างหลังมีอะไร
อ๋อ
น้องเขยคนโตครับนี่
น้องเขยครับอ๋อ
อ๋อสวัสดีสวัสดีครับพี่สวัสดี
นี่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คนที่สอง
อ๋อนี่เขยใหญ่น้องเขยใหญ่
เขยใหญ่
อ๋อแล้วพี่พอ น้องเขยแสดงว่าพี่มีน้องสาว
มีน้องสาวสามคนครับ
แล้วพอเหลือเหลือให้ผมกับโอเล่ป่ะ
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือ
ยังเหลือเหลือแต่หลานครับ
ไม่เหลือแล้วโอ้โหตายแล้วผม
หลานสาวเหลือเยอะอยู่
เออผมก็อยากเป็นน้องเขยพี่ด้วยไงใช่ไหม
ถ้าเป็นหลานเขยได้
เอาหลายเขยได้อะ
นะ
เจอแล้ว
โอเค
น้องสาวไม่มี
โอเคโอเคถ้าอยากจะเป็นสะใภ้สุพรรณ add ไลน์มาหาผมเลยนะคิงดำนะ อ่ะ
โอเคโอเคงั้นคลิปนี้ลาไปก่อน
ถ้าผมยังหาไม่ได้เลยครับ
อ่ะโอเคงั้นวันนี้เราไม่มีอะไรมากครับเรามาไม่ทันพระก็เอาใจมาช่วยกันครับวันนี้พวกพี่ๆและเพื่อนๆพี่สายันแล้วก็ช่างไฟแล้วก็น้องๆทุกคนลูกชายด้วยนะผู้ชายคนโตมาด้วยนะครับนานๆจะมาเจอกันสักทีนึง
ลุกมาเนี่ยครับมามาดี
นะครับ ก็ดีใจฮะผมผมไม่เคยมาแต่ว่าผมมา
กล้องแล้วเพื่อนนี่มา
วัฒนธรรมแปลกๆนะพี่นะอ่ะงั้นไม่มีอะไรมากงั้นวันนี้คลิปนี้เราขอลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ
ได้ใจมากเลยจะบาทเลยนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับอ่า
สวัสดีครับ